ใช่ค่ะทุกคนอยู่ที่ไหนน่ารักมากเนาะ Library อยู่ที่ จ้าสุดปังไปเลย อยู่ปากซอยหน้าบ้าน <laughs> มา อยู่ใกล้บ้านแต่มาหลายครั้งไม่เคยทันวันนี้ทันแล้วนะจ๊ะ ไปนั่งข้างหน้าคุณเอรออยู่ <laughs> เมื่อกี้มีคนนั่งตอนนี้มีแต่เรา ในข้างในก็น่ารักนะแต่ว่าโต๊ะเต็มคุณเอก็เลือกนั่ง ข้างนอกอยู่ดี แต่ร้านนี้น่ารักมาก มีน้องวัวทุกโต๊ะเลย ถ่ายหน้าร้านเนี่ยเราเดินมาจาก ตรงนี้เอง <laughs> จะเจอตรงนี้ ระหว่างรอสั่งไป เมนูร้อนนะอากาศเย็นสดคาราเมลหวานน้อย
นมสด
แล้วก็นมสดร้อนหวานน้อยเหมือนกัน อุ้ย มีอันนี้ให้ด้วย ใครรู้จักบ้างอะไรเอ่ย ขนมปังปี๊บ รุ่นไหนรุ่นไหนรู้จักไหม ตอนนี้เหลือนมปังสังขยาใบเตยค่ะทุกคน นมร้อนๆก่อนไม่รอนมปังสังขยาแล้วนะ นมเข้มข้น ต้องลองอันนี้สิ ขนมปังปี๊บ ระหว่างรอขนมปัง สังขยา คลายหนาวคลายหนาว นี่เป็น ขนมปังสังขยาใบเตย ข้นๆเลย แต่ได้ขอชิม นมสดคาราเมลร้อนของคุณเอก หอมคาราเมล หวานขึ้น อันนี้หวานน้อยอันนี้หวานคาราเมลมากขึ้นหอมคาราเมลด้วย แต่ของนี้ก็จะได้นมสดเต็มๆ อ่ะ เอาคืน ข้นๆสักชิ้น นะ สังขยาข้นๆ ก็หวานมาก แต่กินขนมปังนี่ไปกี่แคล ขนม มันเข้ากันมากๆ เลยทุกคน อร่อยเข้มข้นทุกสิ่งอย่าง ขอกินให้หมดก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ